ได้สี่คนก็ได้ คนบางบางบางวงก็มีสอง
หนึ่งสอง
ห้าสี่สามสองครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
ะ พวกเรามิสเซสค่ะ
มิเซสค่ะ
อ่ะก่อนอื่นเลยให้แนะนำตัวแต่ละคนนิดนึงจ้ะ
สวัสดีค่ะ เพลงพินมิสเซสเจ้าหญิงสีเขียวค่ะ
สวัสดีค่ะ Rina Misses เจ้าหญิงสีม่วงค่ะ
สวัสดีค่ะแอลฟาเจ้าหญิงสีฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิร์น trainee Misses ค่ะ
ครับผม ธรรมดาปกติสมาชิกจะมีอีกสองท่าน
ใช่ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาสองท่านอ่ะสองท่านช่วยแนะนำนิดนึงว่าเป็นใครอะไรยังไงที่ไม่มาใน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้
อีกคนพี่ชานีค่ะ เป็นชานีมิสเซสเจ้าหญิงสีแดงค่ะ แล้วก็น้องมันตราเจ้าหญิงสีชมพูค่ะ
ครับผมปกติเลยมีทั้งหมดห้าสีด้วยกัน
ใช่
ใช่
ครับผมอ่ะวันนี้พวกเรามาโปรโมทเรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย เป็นซิงเกิลสามแล้วซิงเกิลที่จะมาโปรโมทในวันนี้ชื่อซิงเกิลเพลงว่าอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่จะมีเพลงก่อนหน้านี้นะคะ เราทำ เอ็ม วี ไปแล้วจะมี Strawberry Cheesecake ค่ะ ที่เป็น เอ็ม วี ไปก่อนหน้านี้ แล้วก็
ครับ
สองเพลงซิงเกิลใหม่นะคะ จะมีชื่อเพลงว่า
Trust ค่ะ
Trust ค่ะ แล้วก็เพลงชื่อว่าดีต่อใ
ดีต่อใจ
ดีต่อใจ
จค่ะ
ค่ะ
ครับผมมาเริ่มเข้ามาอยู่ในวงนี้ได้ยังไง
ก็ตอนแรกอ่ะหนูก็แบบรู้จักพี่พี่ๆกันมาค่ะ แบบบางคนก็ไม่รู้จักกันบ้างนะคะ หนูมีความสนใจในไอดอลอยู่แล้ว ก็เลยแบบมามาออดิชั่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ตอนแรกอ่ะ หนูรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก อยากออกเวทีเหมือนพี่ๆด้วยกันค่ะแค่นี้
ครับผมสุดท้ายก็ได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกในวงในนั่นเองครับผมอ่ะตอนที่เรามาออดิชั่นนะอ่ะน้องสีม่วง
ใช่ ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง ที่เราได้มารับเลือกติดอยู่ในหนึ่งในสมาชิกวงนี้
ตอนนั้นพ่อแม่ก็ภูมิใจในตัวหนูมาก และแบบพ่อก็ช่วยส่งเสริมให้หนูแบบเก่งขึ้นค่ะ
ครับผมก็เรียกว่ามีแอบตื่นตื่นเต้นประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองอ่ะ
เออแนะนำตัวภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิ
こんにちは、カミタリナです。よろしくお願いします。
เมื่อกี้ครูพูดยาวกว่านี้นะ
ก็เรียกว่าอะอะไรบ้างคือความยากของเราในซิงเกิลเพลงแรกเลย
ก็ตอนแรกหนูแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเต้นเก่งเหมือนพี่อัลฟาเลย จริง
เหมือนพี่เอลบ้าเลย
จริง
ค่ะ
และหนูก็แบบว่า ตอนที่หนูแบบหนูขึ้น เอ็ม วี ใหม่ใช่ไหมคะด้วยพื้นที่ที่มันจำกัด มันต้องแบบชิดมันมากกว่านี้แบบ
เหมือน blocking มันใหญ่ใช่ไหม
ปกติแบบ
เออ
คะตอนแล้วพอไปขึ้นในวีเนาะก็จะแบบบีบ
ครับ
มันแคบ
แคบลง
บีบแค่
ลง
ใช
มาก
่
ครับผมก็เรียกว่ามีอุปสรรคในการอาจจะโชว์ลีลาการเต้นนิดนึงและอุปสรรคในทางด้านการร้องมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับเรา
ได้แผลได้อะไรกัน
ก็มีอยู่ค่ะ
ครับผมเราคิดว่าท่อนไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากที่สุดเลยในซิงเกิลเพลงแรกของเรา
คิดว่าอะไร
เอาว่ะ
มาทางไหน
อ๋อ
ท่อนฮุกท่อนฮุกค่ะ
ท่อนฮุก
ท่อนฮุกค่ะ
อ่ะท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกมันร้องว่ายังไงอ่ะเร็วโชว์ให้พี่ฟังสักนิดนึง
ใช่
ความหวานมันคือรสชาติในความรักที่จะบอกให้ชัดว่ามาเท่าไหร่ ที่สกิดแทนความมั่นใจว่าเธอรักเธอจนคำสุดท้ายสตรอเบอรี่สีแดงมันแก้วแก้มมันเธอเวลาแค่ไหนสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่ทำจากใจ ความรักที่กินได้คำโต
เอ้ยก็เรียกว่าเป็นท่อนยากที่ผ่านพ้นมาได้วันนี้ร้องคล่องแล้วครับผมอ่ะเรามันมันง่ายขึ้นไหมน้องง่วง
ใช่ หนูคิดว่าแบบมันช้าขึ้นมันก็ง่ายขึ้นไปนิดนึงแต่มันไม่ได้ลงขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ก็คือแบบยังมีท่อนที่ยากอยู่ค่ะแล้วก็ <laughs> แล้วก็แบบยังมี ยังมีบางเสียงที่แบบขึ้นไปนิดนึง
ครับผมแล้วท่อนไหนที่เราว่ายากที่สุดเลยสำหรับเราในซิงเกิลเพลงสามนี้
วุ่นวายทั้งวันค่ะ
วุ่นวายทั้งวัน <laughs> อ่ะมันยังไงช่วยช่วยช่วยร้องให้พี่ฟังนิดนึง
แบบ ไม่มันคือแบบ
มันคือ หนูจะร้องไหม
เอิม ฮะ
หนูจะร้องหรือพี่ร้อง
อ่ะพี่อัลฟาต้องช่วยน้องแล้วอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นท่อนของหนู
ใช่
มันคือตอนแรกที่ฟัง
ใช่
ที่ฟัง demo มาคือร้องไงว่าแบบ วุ่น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 คือนั่งนั่งโทรศัพท์คุยกับน้องด้วยแบบว่า น้องร้องไงนะวุ่นวุ้นวุ้น โอเคก็เลยก็ได้ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ วุ่นวายทั้งวัน ยิ่งเราใกล้กัน เธอทำให้ฉันไหวหวั่นก็เธอทำให้ฉันใจสั่นประมาณนี้ค่ะก็ จะเป็นวุ้นที่แบบว่า
ครับผม
จะวุ่นก็ไม่วุ่น
ก็
วุ้น
จะวุ้นก็ไม่วุ้น
วุ้น
ใช
วุ้นวุ้นนะคะ
่
ครับผมด้วยความที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยมันมีความหลากหลายมากทำให้เราได้แสดงศักยภาพมากมายเรารู้สึกภาคภูมิใจกับเรามากน้อยแค่ไหนจ๊ะ
หนูรู้สึกว่าแบบตัวรู้สึกว่าภาคภูมิใจมากเพราะว่าสไตล์แบบพวกเราไม่เหมือนกันไงแบบมิสเซตมิดโนมิดกัน ก็แบบตอนแรกก็มาแบบแบบแนวน่ารักมากเลยพอเพลงที่สองปุ๊บ แบบนั้นเลยแล้วเพลงที่สามก็คือแบบช้าช้าเลยแบบดีต่อใจจริงๆ
ครับผมแล้วเราเตรียมรับความท้าทายในซิงเกิลสี่ ห้าที่มันจะอาจจะแตกต่างแล้วก็แปลกแหวกแนวจากซิงเกิลหนึ่ง
แน่นอน แน่นอน
สอง สามที่ผ่านมายังไงบ้าง เราจะเตรียมตัวยังไงจะพัฒนาศักยภาพตัวเองยังไงในเลเวลต่อๆไปบ้าง
ก็แบบ ต้องพัฒนาแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ ไม่ไม่รู้ว่าแบบเป็นยังไงก็ไม่รู้อนาคตไงก็คือ แบบ อืมมันเป็นยังไง
ก็เรียกก็เรียกได้ว่าเราอ่ะก็ต้องฝึกพร้อมฝึกเตรียมความพร้อมแล้วก็พัฒนาศักยภาพในด้านอื่นๆ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมรับมือกับซิงเกิลเพลง สี่ ห้า ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองอ่ะ
อ่ะ
สามารถรับฟังเพลงได้ที่ JOOX Music แล้วก็
Spotify
แล้วก็
YouTube Music
แล้วก็ YouTube Misses Idol ที เอช ค่ะ
ครับผมซึ่งสามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้ในช่องทางดังกล่าว และถ้าเกิดอยากจะดูไลฟ์สไตล์ส่วนตัวทาง ไอ จี Facebook ฝากช่องทางการเข้าไปกดกดกดถูกใจ กดถูกใจกดไลค์นิดนึงอ่ะวันนี้มีอะไรมาขายจ๊ะ
ค่ะนี่จะเป็น ยู เอส บี Drive นะคะ ที่เราเพิ่งเปิดขายไป แล้วก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ที่ทางเพจ Facebook ของเราค่ะ ก็คือเพจ Misses นะคะ โดยที่ข้างในจะเป็นนี่ค่ะ เป็น ยู เอส บี Drive จะมีเพลงของเราทั้งหมด สาม เพลงค่ะ แล้วก็จะเป็นดนตรีอีก สาม เพลงนะคะ เป็นทั้งหมด หก เพลงด้วยกันอยู่ในนี้ แล้วก็ข้างในนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือตัวดึงจะเป็น photocard ค่ะ ที่จะมีรูปพวกเราทุกคนเลยที่จะมีทุกคน โชว์เลยค่ะ
เลยค่ะ
นี่กางออกเลยกางออกเลยจื้อดึงจื้อดึงจื้อดึงมีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็เราจะมีโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นพวกเราด้วยค่ะ
ครับผม
สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของพวกเรานะคะ M I S C S C E S S Misses ค่ะ
ครับผมก็ได้ว่าก็เข้าไปสอยกันได้ เพราะว่าคุ้มอย่างแน่นอน เพราะว่านอกจากได้ฟังเพลงเพราะๆทั้งทั้งหกทั้งหกเพลงเนาะครับผมแล้วก็ยังได้การ์ดสวยๆอีกต่างหากอีกด้วยอ่ะก่อนจากกันในวันนี้ครับผมเราจะทิ้งท้ายกันด้วยเพลงดีต่อใจเป็นการส่งท้ายแล้วก็ปิดไลน์นี้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะสาวๆ
ใช่ค่ะ
เราร้องส่งท้ายด้วยเพลงซิงเกิลดีต่อใจกันหน่อยจ้ะ
ขอขอ โอเคนะ
อะไรไหม
หนึ่งสองสามเมื่อเธอส่งยิ้มเข้ามา ฉันไม่กล้าสบตา กลัวจะหลงรักเธอมากไป เธอยิ้มมันดีต่อใจทำให้ฉันเขินจนแทบไม่ไหว เธอทำให้ฉันอายใจมันวุ่นวาย ฉันแทบทนไม่ไหว เวลาเธอยิ้มมันดีแต่ใจ
จะไม่คิดถึง
จนแทบไม่ไหว หากมีเธออยู่ข้างกายฉันจะไม่วุ่นวาย ขอให้เธออยู่กับฉันนานๆได้ไหม
โอเค วันนี้ขอบคุณทั้งสี่สาวมากเลยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เท่าไหร่หนูเท่าไหร่
หนูอายุสิบขวบค่ะ
สิบขวบอืมถึงว่า พูดไม่ยังไม่เก่งเท่าพี่ๆเขาเนาะ
มีแบบมีแบบร้องไห้บ้างไหมเวลาถ่าย เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย
ไม่มีค่ะ
ไม่งอแงเหรอ
โอเคนะถ่ายรูป
เดี๋ยว